สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาชมมธุรดานะคะ ย้อยเป็นพวงกระเช้าเลย น้องได้ฝนค่ะ พุ่มพุ่มใหญ่นะคะ มีผึ้งตอมด้วย พุ่มใหญ่มาก ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะ เป็นพวงค่ะ ลักษณะเป็นพวง เป็นไม้เลื้อยนะคะ แต่ว่าเราสามารถจัด จัดให้เขาเป็นต้น เป็นต้นตรงๆได้ มีผึ้งด้วย ผึ้งตอมเต็มเลย เราสามารถจัดให้เขาเป็นพวงได้นะคะ เป็นพุ่ม คือแบบว่าเอาพิงกับเสาบ้าน หรือกำแพงบ้านได้ เนี่ย อันนี้พวงเล็กค่ะ มีโรยบ้างแล้ว อันนี้ไม่กล้าจับ มีผึ้งด้วย มธุรดาค่ะ ดอกจะเป็นสีส้มนะคะ สีส้ม ลักษณะจะเป็นพวงพวง ลักษณะเป็นพวงค่ะ พวงเหมือนกระเช้าเลย มีดอกสีส้ม สวยงาม เนี่ยค่ะ ย้อย ย้อยลงมาเยอะเลย ใบนี้จะสวยนะคะ ใบนี้จะเอาไว้ทำเป็นตกแต่งอะไรก็ได้นะ ใบ ใบจะมีลวดลายหยักในตัวเลย นี่ค่ะ กำลังจะออกเป็นดอกอยู่นะคะ เป็นดอกตูมอยู่ กำลังจะออกดอก สวยงามมากค่ะ มธุรดาไม้โบราณ เขาจะย้อยลงมาเป็นแบบพวงกระเช้าเลยนะคะ เนี่ย ตรงนี้สวยมากแต่ไม่กล้าจับ มีผึ้งอยู่ พุ่มใหญ่ค่ะ ใหญ่เท่าไหน อันนี้มือ ใหญ่กว่ามือประมาณสักสามสี่มือค่ะ สามสี่มือโอบล้อมนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รับชมจนจบ สวัสดีค่ะ